สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้คุณตาวิถีไทยก็มาอัปเดต ต้นบอนสีราชินีแห่งใบไม้เนาะท่านผู้ชมเนาะ คุณตาวิถีไทย วันนี้จะมาอัปเดตบอนสีอะไรหรือเพิ่นว่าอันนี้คือนางไหมครับท่านผู้ชมเบิ่งดูนี่กำลังกัดสีสวยงามนักแล นี่คนที่เล่นบอนสีนี่เขาบอกว่าคุณตาวิถีไทย บอนสีราชินีแห่งใบไม้ที่ชื่อนางไหมนี่ จัดอยู่ในลำดับต้นๆของบอนสีนะ นี่ฮกหลงเจ้ากรุงไกเซอร์ หรือว่าพญาเสวตสาวน้อยปะแป้งหรือต้นอีเหนานี่ก็ลองลงมาแต่ตัวนี้ ต้นนางไหมนี่ถือว่าเป็นความสวยงามในลำดับต้นๆเลยของบอนสีนะสวยงาม <laughs> คุณตาวิถีไทยก็พามาเบิ่งสวนบอนสีกำลังเป็นลูกๆขึ้นเบิ่งโน้ผู้ท่านผู้ชมเอ้ยผู้สวยงามนักแลผู้จัดการโรงแรมบอกว่าคุณตาวิถีไทย ต้นบอนสีนี่ผมต้องเอาไปปลูกไว้ที่บริเวณป้ายทางเข้าโรงแรมและก็สวนต้นไม้มงคล เวลาที่ลูกค้ามาพักที่โรงแรมสิได้เห็นโอ้สวนโรงแรมแห่งนี้ทำไมมันมีแต่ต้นไม้สวยๆมีแต่บอนสีสวยๆฮกหลงเจ้ากรุงไกเซอร์เจ้ากรุงเดนมาร์กป้าที่โถเบิ่งนี่กำลังสวยๆงามๆเลยตัวนี้ก็สวยๆ <laughs> แล้วผมยังเอามาจัดเป็นกระเช้าของชำร่วย มอบให้กับลูกค้าที่มาพักที่โรงแรมว่าสวยๆทั้งนั้นเลยกำลังขึ้นกำลังขึ้นว่าง่ายๆไปกำลังขึ้นนายห้างทองก็บอกว่าคุณตาวิถีไทย ผมนี่ เอากระเช้าของชำร่วยนี่ ที่เป็นพวกบอนสีอะไรต่างๆนี่ มาให้ลูกค้าที่มาซื้อทองเพิ่นว่าในห้างทองได้ มาซื้อทองมาแลกเปลี่ยนทองและมาขายทองเพิ่นว่าโอ้คือคักแท้ในห้างทองนี่บ่แม่นธรรมดานี่กำลังสวยๆนี่น่าจะเป็นอย่างก็ช้างเนาะช้างแดงหรือวัวแดงนี่อันนี้ก็จะเป็นพวกบอนสีต่างๆกำลังงามกำลังขึ้นว่าง่ายๆไปกำลังขึ้นคุณตาวิถีไทยก็มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะคุณครูยกเอาต้นบอนสีอันนี้เข้ามาบอกว่า นักเรียนวันนี้คุณครูจะให้พวกเธอวาด และระบายสีต้นบอนสีเพิ่นว่าราชินีแห่งใบไม้ อันนี้ก็นกกระทานี่สวยๆนะนกกระทากำลังสวยๆเลย ให้พวกเธอวาดและระบายสี บรรดาอาจารย์ เพิ่นก็บอกว่าให้นักศึกษานี่รวบรวมต้นบอนสีอะไรต่างๆที่มี และก็เอามาเฮ็ดเป็นเล่มไว้ โดยเฉพาะพวก บอนสีราชินีแห่งใบไม้ที่ชื่อว่าอันนี้มันอย่างอันนี้ มันออกมารวมๆกัน น่าจะเป็นกวนอูเนาะตัวนี้เนาะท่านผู้ชม น่าจะเป็นกวนอู กวนอู แต่ว่ามาอัปเดตต้นนี้แหละนี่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 นางไหมนี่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 กำลังสวยเลย ทีแรกซื้อมาสองใบ วันนี้ขึ้นมาอีกเป็นใบที่3เนี่ยท่านผู้ชม สวยงามเนาะ เอาละสำหรับมื้อนี้ เอาต้นบอนสีราชินีแห่งใบไม้ที่ชื่อว่า นางไหมมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะสำหรับมื้อนี้ ขอได้รับความขอบคุณจากคุณตาวิถีไทยนะ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่ดีมีแหง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมหุ่งมือนา นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และกญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับเช้าวันนี้พระเอกของเรื่องก็คือ นางไหมครับท่านผู้ชม